กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจมวยไทยพิงเชือกทุกท่านนะครับพบกับผมน้องพีมหาชัย วันนี้จะมาให้ทัศนะศึกมวยไทยพันธมิตรจัดที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมี ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำหรับวันนี้มวยรักมวยชอบของผม สี่ ตัวเช่นเคยเน้นๆก่อนที่จะไปรับชมทัศนะ ผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากแฟนมวยนะครับ แจกเสื้อมวยไทยพิงเชือกกับแจกลำโพง ใครที่อยากทราบว่ากติกาทำไงเพียงท่านกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า แอด เอ็ม พี จะได้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลย เป็นคู่เปิดหัวของรายการเป็นการพบกันระหว่าง เอฟ วัน เพชรมวยไทยเจอกับทางด้านเดชณรงค์สอเทรพัฒน์หรือว่า บี เอส มวยไทยนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอน มาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนนะ ทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือศอกหนักรวดเร็วรูปร่างสูงยาว ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือสัตว์แข้งเหลี่ยมเชิงดีนะครับกระดูกมวยดีกว่า รูปเกมในวันนี้ต้นๆผมขอให้ไปทางด้าน เอฟ วัน นะครับแต่ช่วงปลายๆจังหวะฝีมือกระดูกมวยหลักเหลี่ยมเนี่ยอยู่ทางด้านเดชณรงค์เลือกมุมที่น่าจะชนะเลยครับผมชอบทางด้านเดชณรงค์ผมชอบฝีมือ วันนี้เป็นรองด้วยผมว่าน่าลองก่อนนะครับมีราคาออกตัวแน่นอน มาดูตัวที่สองนะครับเป็นคู่ที่สองของรายการเป็นการพบกันระหว่างแพตตี้สอโพอมรเจอกับทางด้านฤทธิ์ไกรรบเฟียสปทุมคู่นี้เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอน มาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนนะทางด้านแพตตี้เนี่ยมุมแดงเป็นมวยบู๊ดุดันเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนักรุนแรง ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่จะเป็นมวยเข่าเดินบู๊ดุดันเช่นเดียวกัน วงในแข็งแกร่งแข็งแรงเลยครับรูปเกมแนวนี้ต้นๆผมขอให้ไปทางด้านฤทธิ์ไกรลบนะครับเพราะว่าได้กระดูกมวยแล้วก็ได้ลูกเดินลูกชนนะครับแต่ถ้าไปปลายเนี่ยจังหวะวินาทีทองทางด้านแพตตี้จะดูดีกว่าเลยชอบพลิกช่วงปลายเนี่ยเวลาเป็นรองเยอะต่อยดีมากเลยแต่เรื่องมุมที่น่าจะชนะนะครับผมชอบทางด้านฤทธิ์ไกรลบผมว่ากระดูกมวยดีกว่า มาดูตัวที่สามนะครับเป็นคู่รองของรายการเป็นการพบกันระหว่างฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวหรือว่าสิงห์มาวินเจอกับทางด้านเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบกับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์มาดูสไตล์ของนักคู่ก่อนนะทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีทั้งนอกและในเลย ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกม เดินเสียบเดินแทงเลย รูปเกมในวันนี้ต้นๆผมขอให้ไปทางด้านเพชรเอกนะเพราะว่าได้ลูกบู๊ลูกชน แต่ถ้าไปปลายประมาณยกสามยกสี่ผมชอบทางด้านฉลามทองผมว่าฝีมือดีกว่าบรรยากาศสีเสื้อหน้าเสือดูดีเลย แต่ว่าต้นๆผมให้รองทางด้านเพชรเอกแต่ถ้าไปปลายผมชอบฉลามทองผมชอบจังหวะฝีมือนะครับแต่ถ้าเลือกมุมที่น่าจะชนะนะครับผมชอบทางด้านฉลามทองผมว่าฝีมือดีกว่าครับมาดูตัวสุดท้ายนะครับเป็นคู่เอกนำรายการเลยเป็นการพบกันระหว่างขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองเจอกับทางด้านขจรศักดิ์ศรีโอปอคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอน มาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนนะทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยเข่าบวกจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเลยส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือเช่นเดียวกัน แต่ว่า อาวุธจะครบเครื่องแล้วก็รวดเร็วหลากหลาย แต่ว่าบรรยากาศสีเสื้อหน้าเสือเป็นรอง รูปเกมแนวนี้ต้นๆผมขอให้ไปนั่นขุนศึกเอิร์ธนะ ผมชอบสีเสื้อบรรยากาศแล้วก็อาวุธที่หนักแรง แต่ว่าชอบพลาดบ่อยช่วงหลังๆที่พลาดบ่อยมากเลย แต่ถ้าไปปลายเนี่ยผมชอบทางด้านขจรศักดิ์นะได้ลูกบ้านลูกตื้อนะครับ แต่ถ้าเลือกมุมที่น่าจะชนะ ผมชอบทางด้านขุนศึกเอิร์ธผมว่าบรรยากาศสีเสื้อเข้าทางหมดเลยครับสำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ จะพยายามปรับปรุงแก้ไข และแฟนมวยท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีที่จิ้มสามารถกดไปลิงก์ด้านล่างหรือ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด ได้เลย ทั้งนี้ยังไม่พอนะครับ ยังมีกิจกรรมแจกเสื้อมวยไทยพิงเชือกกับแจกลำโพงใครที่อยากทราบว่ากติกาทำไงเพียงท่านกดไปลิงก์ด้านล่างหรือ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้แฟนหมัดแฟนมวยจำคำผมไม่ขึ้นใจเลย มวยนำอย่าลืมบอกตัวสภาพมวยสำคัญที่สุดสำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ